นี่นะครับ ฝนตก ฤดูน้ำแดงเข้ามาแล้วครับ นะครับ ตกแรงมากเลยครับ วันนี้เป็นชั่วโมงครับ เสียดายครับวันนี้ ถ้าไม่ติดว่าทำงานเนี่ย ตกปลากดนะครับ โอ้โหบรรยากาศน้ำแบบนี้เนี่ยน่ามีตัวเลยครับ นี่ครับ น่าตกปลากดเลยนะครับเนี่ย ติดว่าเข้างานดึกครับ เสียดายมาก สวยเลย น้ำใหม่ด้วย โอ้เริ่มเข้าสู่ฤดูน้ำแดงแล้วนะครับนี่ครับน่าตกปลากดมากเลยครับ ฝนตกนะครับเป็นชั่วโมงเลยครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาตกดูนะครับ